ขันธวิมุตติปฏิปทา เมื่อได้แสดงให้ศิษย์ผู้เจริญกายคตาสติภาวนา ได้เห็นความสลับซับซ้อนของพื้นที่ภายในถ้ำแห่งเบญจขันธ์แล้ว หลวงปู่ได้แสดงหนทางเที่ยวชมถ้ำได้อย่างปลอดภัย ไม่มีอันตราย อันตรายภายในถ้ำแห่งเบญจขันธ์ คือการหลงติดอยู่ภายในถ้ำจนหาทางออกไม่เจอ และไม่สามารถออกจากถ้ำได้ จนกลายเป็นบุคคลผู้ถูกขังอยู่ภายในถ้ำแห่งเบญจขันธ์อย่างทุกข์ทรมาน สภาวะที่ถูกขังอยู่ภายในถ้ำแห่งเบญจขันธ์นี้แหละ ที่ถูกเรียกโดยภาษาของปริยัติธรรมว่าเบญจอุปาทานขันธ์ เบญจอุปาทานขันธ์ คือความยึดมั่นถือมั่นว่าเบญจขันธ์คือตัวฉัน และตัวฉันคือเบญจขันธ์ ความยึดมั่นถือมั่นว่าเบญจขันธ์คือตัวฉัน ทำให้ต้องท่องไปในภพภูมิต่างๆ อย่างไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดยุติลงเมื่อใด การเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพภูมิเช่นนี้แหละ คือการท่องไปในสังสารวัฏ อันเป็นวงจรของกิเลส กรรม วิบาก กิเลส เป็นต้น หมุนวนไปโดยไม่มีเบื้องต้นและที่สุด กิเลส คือธรรมอันเป็นเครื่องเศร้าหมอง ซึ่งได้แก่โลภะ โทสะ และโมหะ อันเป็นมูลฐานของอวิชชาไปสู่ตัณหา ที่เป็นแรงผลักดันให้ทำกรรมต่างๆ กรรมคือการกระทำโดยอำนาจของอวิชชาไปสู่ตัณหา ซึ่งก่อให้เกิดผลคือวิบาก วิบากคือผลที่เกิดจากการกระทำกรรม แล้วส่งผลให้เกิดกิเลสขึ้นภายในใจ สัตว์โลกย่อมท่องไปในสังสารวัฏเช่นนี้ โดยไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดยุติลงเมื่อใด บุคคลผู้ยังไม่เห็นภัยในสังสารวัฏ ย่อมท่องไปโดยไม่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด แต่เมื่อใดที่มองเห็นภัยแห่งการท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ ด้วยพลังแห่งสัมมาทิฏฐิ ที่เกิดขึ้นในใจตน เมื่อนั้นแหละ ทางออกจากสังสารวัฏย่อมปรากฏขึ้นในใจ เป็นเนกขัมมะปฏิปทา ดังที่หลวงปู่ได้กล่าวไว้ในอารัมภกถาแล้วนั้น หลวงปู่คือบุคคลผู้เห็นภัยในสังสารวัฏแล้วดำเนินไปบนหนทางแห่งเนกขัมมะปฏิปทา จนได้บรรลุถึงสภาวะที่เรียกว่าขันธวิมุตติ คือการหลุดพ้นออกมาจากความยึดมั่นถือมั่นในเบญจขันธ์ และเมื่อท่านได้หลุดพ้นออกมาแล้ว ได้มีเมตตาปรารถนาดีต่อศิษย์ด้วยการชี้แนะแนวทางที่จะได้ดำเนินไปให้บรรลุผล ดังที่ท่านได้กระทำสำเร็จมาแล้ว หลวงปู่ได้แสดงทางเดินชมถ้ำแห่งเบญจขันธ์ให้สนุก กล่าวคือ มรรคาแห่งการเจริญสติให้เป็นไปในกาย จนเกิดญาณอย่างเห็นความเป็นไปแห่งรูปนาม ในวงเล็บเบญจขันธ์ตามความเป็นจริง ด้วยการตั้งเป็นคำถามว่า ห้าขันธ์ใครพ้นจนทั้งปวง แล้วหลวงปู่ก็กล่าวแก้ดังความว่า แก้ว่าใจสิพ้นอยู่คนเดียว ไม่เกาะเกี่ยวพัวพันติดสิ้นพิษหวง หมดที่หลงอยู่เดียวดวง สัญญาลวงไม่ได้หมายลงตามไป การพ้นจากอุปทานขันธ์ไม่ใช่การทุบทำลายเบญจขันธ์ทิ้ง แต่พ้นได้ด้วยใจที่รู้เท่าทันความเป็นจริง อันเป็นไปในเบญจขันธ์ ใจคืออะไรกันเล่า ใจก็คืออาการรู้ธรรมารมณ์ของจิต ดังที่หลวงปู่ได้กล่าวไว้แล้วว่า สัญญาเหนี่ยวภายนอกหลอกลวงจิต ทำให้คิดวุ่นวายเที่ยวสายหา หลอกเป็นธรรมต่างๆอย่างมายา กิจของสัญญาขันธ์ก็คือเหนี่ยวนำอารมณ์ภายนอก คือรูป รส กลิ่น เสียง โผฏฐัพพะที่ผ่านไปแล้ว แต่สัญญายังมีความสำคัญมั่นหมายในอารมณ์นั้นๆอยู่ จึงนำมาให้ปรากฏเป็นธรรมารมณ์หลอกจิตให้คิดปรุงแต่งในวงเล็บสังขาร เป็นความหมายต่างๆอย่างมายา อาการหลอกเช่นนี้มีนัยยะความหมายเหมือนกรณีที่ตาในวงเล็บจักขุนสีมองเห็นรูป คือรางรถไฟที่ทอดยาวไปจนสุดสายตา รางรถไฟที่ทอดยาวคู่ขนานกันไปนั้น เมื่อมองไกลออกไปจนสุดสายตา จะปรากฏเป็นรางรถไฟที่บรรจบกัน ภาพรางรถไฟที่บรรจบกันเป็นภาพลวงตา ทั้งนี้เพราะว่ารางรถไฟไม่เคยบรรจบกัน ภาพที่เห็นจึงเป็นภาพมายา ธรรมารมณ์ที่ปรากฏผ่านประตูใจ ให้จิตรู้ในความหมายเป็นคู่ต่างๆนานานั้น ก็เป็นไปในลักษณะของมายา เหมือนดังที่ตาเห็นรางรถไฟไปบรรจบกันนั่นแหละ สภาวะที่รู้เห็นคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงนี้เรียกว่า ความวิปลาสคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง ดังที่หลวงปู่กล่าวว่า หลอกเป็นธรรมต่างๆอย่างมายา ใจที่รู้ธรรมารมณ์ต่างๆอย่างมายา คือใจที่รู้เห็นเบญจขันธ์เป็นสภาวะธรรมที่เที่ยงแท้แน่นอนมั่นคงถาวร มีอัตตาตัวตนเป็นเราเขา การเจริญกายคตาสติภาวนา ก็เพื่อให้เกิดญาณอย่างเห็นรูปนาม หรือเบญจขันธ์ตามความเป็นจริง กล่าวคือ เห็นพระไตรลักษณ์อันเป็นไปในเบญจขันธ์นั้นนั่นเอง แล้วจะเห็นพระไตรลักษณ์นั้นได้อย่างไร โดยวิธีไหน พระไตรลักษณ์นั้นเป็นสภาวะธรรมที่จิตจะสามารถหยั่งเห็นได้ด้วยใจ และการที่ใจได้หยั่งลงสู่การรู้เห็นพระไตรลักษณ์ อันปรากฏเป็นธรรมารมณ์ให้เกิดการหยั่งรู้เป็นมโนวิญญาณนั่นแหละ คือการทำให้ใจหลุดพ้นจากเบญจอุปทานขันธ์ดังที่หลวงปู่กล่าวว่า ใจสิพ้นอยู่คนเดียว ใจพ้นได้อย่างไร พ้นได้เพราะ ไม่เกาะเกี่ยวพัวพันติดสิ้นพิษหวง หมดที่หลงอยู่เดียวดวง สัญญาลวงไม่ได้หมายหลงตามไป เมื่อใจไม่พัวพันกับธรรมารมณ์อันปนเปื้อนมลทิน คือธรรมอันเป็นเครื่องเศร้าหมองแล้ว มลพิษก็ไม่เกิดขึ้นภายในใจ และเมื่อไม่มีมลพิษ คือความโลภโกรธหลงแล้ว ก็ไม่ถูกสัญญาเก่าทำให้วิ่งไปในภพภูมิต่างๆ เหมือนดังที่เคยเป็นมา ความข้อนี้มีความสำคัญมากต่อผู้บำเพ็ญภาวนา เส้นทางสายภาวนาอันเป็นไปในวิปัสสนากรรมฐาน จะเริ่มต้นณจุดใด ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนัก กายคตาสติภาวนาอาจจะเริ่มที่กาย คือการเคลื่อนไหวของกาย หรือกายคือลมหายใจเข้าออก หรืออื่นๆ ที่เป็นอุบายให้จิตที่เคยวิ่งตามอารมณ์ภายนอก กลับมาสู่กายอันเป็นภายในปัจจุบันขณะ ผู้เจริญกายคตาสติภาวนา ต้องหาอุบายในการยุติส่งจิตออกนอกให้ได้ก่อน แล้วจึงวางจิตให้อยู่กับกาย โดยต้องให้จิตรู้กาย ไม่ใช่ปล่อยให้จิตคิดถึงกาย เหมือนที่เคยคิดถึงอารมณ์ภายนอกอื่นๆ การรู้กายต่างจากการคิดถึงกาย เพราะนี่คือจุดที่จะกำหนดหมายได้ว่า การภาวนาที่กำลังบำเพ็ญอยู่เป็นสมาธิภาวนา หรือสติภาวนา การคิดถึงกายเพียงอารมณ์เดียว โดยไม่คิดถึงอารมณ์อื่น เป็นเพียงสมาธิภาวนา อันเป็นไปในสมถกรรมฐานเท่านั้น ส่วนการรู้กายอันเป็นไปในปัจจุบันขณะนั้น คือการเจริญสติภาวนา ซึ่งเป็นไปในวิปัสสนากรรมฐาน การรู้กายคือกายคตาสติ ส่วนการคิดถึงกายในความหมายต่างๆนั้น ยังไม่ใช่กายคตาสติภาวนาที่แท้ ความข้อนี้จะกระจ่างแจ้งต่อผู้บำเพ็ญกายคตาสติภาวนา จนได้หยั่งเห็นความเป็นไปแห่งเบญจขันธ์หรือรูปนามมาแล้ว ทั้งนี้เพราะการหยั่งเห็นรูปนามมิใช่การคิดถึงรูปนามตามที่ผู้อื่นบอกเล่าให้ได้ยินได้ฟังมา การหยั่งเห็นเองโดยไม่ต้องคิดนี้แหละ คือความหมายที่หลวงปู่กล่าวว่า ใจสิพ้นอยู่คนเดียว ไม่เกาะเกี่ยวพัวพันติดสิ้นพิษหวง หมดที่หลงอยู่เดียวดวง สัญญาลวงไม่ได้หมายหลงตามไป ใจคือพฤติกรรมของจิต ซึ่งทำกิจคือการรู้ธรรมรมณ์หัวใจสำคัญของการเจริญกายคตาสติภาวนา อยู่ที่มนินทรีย์ทำหน้าที่รู้ธรรมรมณ์นี้แหละ ผู้เจริญสติภาวนาจะต้องสำรวมมนินทรีย์มิให้หลงติดอยู่ในกลลวงของสัญญา แล้วปล่อยให้สังขารปรุงแต่งความหมายของธรรมรมณ์ให้เป็นธรรมคู่ ด้วยอำนาจของตัณหาอันมีอวิชชาเป็นมูลฐาน ธรรมคู่คืออะไร ธรรมคู่คือสภาวะธรรมที่ถูกปรุงแต่งให้มีความหมายเป็นคู่ตรงกันข้าม เช่น ชอบคู่กับไม่ชอบ ดีคู่กับชั่ว ถูกคู่กับผิด การเจริญกายคตาสติภาวนา จะต้องฝึกฝนจนกระทั่งพลังแห่งสติเข้มแข็ง จนไม่ถูกแทรกแซง ด้วยการคิดปรุงแต่งความหมายของอารมณ์ ให้เป็นธรรมคู่ มิให้มีค่าของอารมณ์เป็นบวกหรือลบ เมื่อธรรมารมณ์ที่ถูกรู้โดยใจ ปลอดพ้นจากความเป็นธรรมคู่แล้ว ก็จะเป็นใจที่หลวงปู่กล่าวว่า ใจสิพ้นอยู่คนเดียว ไม่เกาะเกี่ยวพัวพันติดสิ้นทิดหวง หมดที่หลงอยู่เดียวดวง สัญญาลวงไม่ได้หมายหลงตามไป ใจซึ่งพ้นจากธรรมารมณ์อันเป็นเครื่องร้อยรัดให้ยึดติดอยู่กับเบญจขันธ์นั่นแหละ คือใจที่พ้นจากเบญจอุปาทานขันธ์ ไม่ต้องท่องไปในวังวนของความแก่และความตาย ทั้งนี้เพราะความแก่และความตายอันนำมาซึ่งความหวั่นกลัวนั้น เป็นผลมาจากสังขารที่มีอวิชชาและตัณหาเป็นมูลราก และเพื่อความกระจ่างแจ้งในความหมายนี้ หลวงปู่จึงได้ตั้งคำถามต่อไปว่า ที่ว่าตายใครเขาตายที่ไหนกัน ความแก่ ความเจ็บ และความตายของรูปสังขาร เป็นปรากฏการณ์ของโลกเหมือนดังฤดูกาล วันเวลา น้ำขึ้น น้ำลง ที่มีการหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านเป็นวัฏจักรไม่จบสิ้น หมุนเปลี่ยนจากวันเป็นคืน จากคืนเป็นวัน มีน้ำขึ้นแล้วย่อมมีน้ำลง และมีน้ำลงแล้วย่อมมีน้ำขึ้น นี่คือปรากฏการณ์ของโลกภายนอก อันใครๆก็ย่อมมองเห็น ส่วนผู้บำเพ็ญกายคตาสติภาวนาแล้ว ย่อมอย่างเห็นความเป็นไปของโลกภายในใจของตนเอง สภาวะภายใน หรือธรรมารมณ์นี้ ถูกปรุงแต่งขึ้นโดยจิตสังขาร ซึ่งมีนายช่างใหญ่ คือตัณหาเป็นผู้บงการ ให้สังขารเป็นผู้สร้างโลกภายใน ให้เป็นบ้านที่อยู่อาศัยของใจ หรือจะกล่าวด้วยสำนวนโวหารของธรรมก็คือ ตัณหาเป็นตัวการสร้างภพสร้างชาติ ให้เป็นที่เกิดและที่ไปของใจ การเวียนว่ายตายเกิดเป็นปรากฏการณ์ภายในใจ อันผู้เจริญกายคตาสติภาวนาจะสามารถอย่างเห็นได้ ดังนั้นเมื่อมีคำถามว่าที่ว่าตายใครเขาตายที่ไหนกัน แล้วหลวงปู่ท่านก็ตอบว่า แก้ว่าสังขารเขาตายทำลายผล คำตอบคือสังขาร สังขารเป็นตัวการสร้างภพสร้างชาติ เมื่อมีภพมีชาติชราและมรณะก็ปรากฏขึ้น ดังนั้นเมื่อสังขารระงับดับลง ภพชาติชรามรณะก็สิ้นสุดยุติลงด้วย นี่คือความหมายของคำตอบว่า สังขารเขาตายทำลายผล หลวงปู่ถามต่อว่า สิ่งใดก่อให้ต่อวน ความหมายของภพชาติที่หมุนวนต่อไปไม่สิ้นสุดนั้น เป็นไปได้เพราะสิ่งใด หรือสิ่งใดทำให้การท่องไปในสังสารวัฏนี้ไม่มีที่สิ้นสุด คำตอบต่อคำถามนี้คือ แก้ว่า กลสัญญาพาให้เวียน สัญญาอันเป็นความจำได้หมายรู้นั่นแหละ คือกลไกต่อภพต่อชาติให้สืบต่อกันไปไม่สิ้นสุด ดังที่หลวงปู่กล่าวว่า เชื่อสัญญาจึงผิดติดยินดี ออกจากภพนี้ไปภพนั้นเที่ยวหันเหียน เลยลืมจิตจำติดสนิทเนียน ถึงจะเพียรหาธรรมก็ไม่เห็น เพราะยึดมั่นถือมั่นในสัญญา จึงทำให้หลงยึดมั่นผูกพันกับความยินดียินร้าย กล่าวคือ ยินดีในอิทธารมณ์และยินร้ายในอนิถารมณ์ ความยินดียินร้ายนี่แหละ คือการท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ เวียนเกิดเวียนตาย วนไปไม่มีสิ้นสุด เมื่อเสพอิทธารมณ์ก็เป็นสุข แล้วเพลิดเพลินไปในอารมณ์นั้นๆ เมื่อเสพอนิถารมณ์ก็เป็นทุกข์ แล้วทุรนทุรายหน่ายแหนงในอารมณ์นั้น อิทธารมณ์เป็นสุคติภูมิ ในขณะอนิถารมณ์เป็นทุกขติภูมิ บุคคลผู้ไม่รู้เท่าทันในการเสพเสวยธรรมารมณ์ จึงต้องท่องไปในภพภูมิต่างๆ ดังที่หลวงปู่กล่าวว่า ออกจากภพนี้ไปภพนั้นเที่ยวหันเหียน และเพราะเหตุคือ การท่องไปในภพภูมิต่างๆ อย่างไม่รู้จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดนี้แหละ ที่ทำให้หลงลืมธรรมชาติเดิมแท้ของจิต และเมื่อไม่ได้ประจักษ์แจ้งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ถึงแม้จะเพียรพยายามแสวงหาธรรมอันเป็นเครื่องออกจากสังสารวัฏก็ไม่อาจพบเจอได้ เมื่อไม่พบธรรมอันเป็นเครื่องออกจากสังสารวัฏจึงต้องท่องไปอย่างมืดมนอนนทการ บนหนทางที่ไม่ใช่ทางออก หลวงปู่ได้กล่าวธรรมิกถา ว่าด้วยเบญจอุปทานขันธ์ ด้วยการตั้งเป็นคำถามว่า ห้าขันธ์ใครพ้นจนทั้งปวง นี้มิใช่เพื่อให้ศิษย์ผู้เจริญกายคตาสติภาวนาคิดตามคำของท่าน แต่เพื่อเจริญสติภาวนาให้เป็นไปในเบญจขันธ์จนสามารถหยั่งเห็นเบญจขันธ์ส่วนที่เป็นเจตสิก คือเวทนาสัญญาสังขาร ว่ามีกลไกในการสร้างภพสร้างชาติอย่างไร เพื่อจะได้มองเห็นทางออกจากการท่องไปในภพภูมิต่างๆได้ ความสามารถที่จะหยั่งเห็นตามที่หลวงปู่บอกนั้น มิได้เกิดขึ้นเพราะการคิดตามคำที่หลวงปู่ท่านกล่าว หากแต่จะเกิดขึ้นได้เพราะการภาวนาตามที่ท่านชี้แนะ แล้วจะเกิดญาณหยั่งเห็นความเป็นไปแห่งเบญจขันธ์ ตามที่ท่านกล่าวแสดงไว้แล้วนั้น พร้อมกันนั้นท่านยังได้ชี้แนะด้วยการตั้งประเด็นถามต่อว่า ถามว่า ใครกำหนดใครหมายให้เป็นธรรม นี่เป็นคำถามเพื่อชี้นำให้ผู้เจริญกายคตาสติภาวนา ได้มีสติอยู่กับหัวใจของการภาวนา ที่ท่านได้กล่าวตอบว่า แก้ว่า ใจกำหนดใจหมายเรื่องหาเจ้าสัญญานั่นเอง คือว่าดีคว้าชั่วผลักติดรักชัง ใจนี่แหละคือหัวใจของการเจริญกายคตาสติภาวนา ประตูใจในวงเล็บมโนทวาร อันมีนายทวารบาลคือมนินทรีย์เป็นผู้กำหนดหมายให้สภาวะธรรมใดผ่านประตูใจเข้ามาปรากฏเป็นธรรมารมณ์ให้จิตได้เสพเสวย การสำรวมมนินทรีย์เป็นการสำรวมระวังที่สำคัญยิ่งกว่าการสำรวมอินทรีย์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นจักขุนทรีย์โสตินทรีย์คานินทรีย์ชิวหินทรีย์หรือกายินทรีย์ สติจะต้องมีพลังแก่กล้าในการควบคุมกำกับมนินทรีย์ในการรับรู้ธรรมารมณ์โดยไม่ปล่อยให้สัญญานำพาไปสู่ความหมายที่หลวงปู่กล่าวว่า ดีคว้าชั่วผลักติดรักชังบุคคลผู้บำเพ็ญกายคตาสติภาวนา จะต้องมีสติตื่นรู้อยู่เสมอ กับธรรมารมณ์อันเป็นปัจจุบันขณะ ณ ปัจจุบันขณะที่มานายตนะประสบกับธรรมายตนะ จะต้องไม่ปล่อยให้สัญญาคือความผูกพันกับธรรมารมณ์เก่าๆนำความทรงจำแต่อดีตมาให้สังขารได้ใช้เพื่อปรุงแต่งธรรมารมณ์ให้มีความหมายเป็นธรรมคู่ ถ้าใจตกอยู่ภายใต้อำนาจของสัญญาและสังขารที่มีตัณหาและอวิชชาเป็นตัวบงการธรรมารมณ์อันเป็นคู่ก็ปรากฏขึ้นโดยที่ถ้าธรรมารมณ์ใดถูกสำคัญมั่นหมายว่าดี ก็คว้าธรรมารมณ์นั้นไว้ให้คงอยู่ต่อไปนานๆแต่ถ้าธรรมารมณ์ใดเกิดสำคัญมั่นหมายว่าชั่ว ก็ผลักไสธรรมารมณ์นั้นไป ไม่ให้เข้ามาอีกแต่ในความเป็นจริงทุกๆอารมณ์ล้วนเกิดขึ้นแล้วดับไปในทุกช่วงขณะ ไม่มีอารมณ์ใดมั่นคงถาวร ทุกๆอารมณ์ล้วนตกอยู่ในไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังและอนัตตา ความพยายามที่จะยึดเหนี่ยวอารมณ์ที่ชอบไว้ และพยายามผลักไสอารมณ์ที่ชังให้ออกไป จึงเป็นการอยู่ในภาวะที่หลวงปู่เรียกว่าดีคว้าชั่วผลักติดรักชัง ข้อความข้อนี้ผู้เจริญกายคตาสติภาวนาจะต้องตื่นรู้อยู่เสมอไม่เผลอปล่อยใจให้ไปติดกับดักของรักชัง และการจะรักษาสภาวะตื่นรู้อยู่เสมอไว้ให้ได้นั้น หลวงปู่ชี้แนะโดยการตั้งคำถามว่า ถามว่า กินหนเดียวไม่เที่ยวกิน การเจริญกายคตาสติภาวนา คือการกินหนเดียวไม่เที่ยวกิน ความข้อนี้มีความหมายว่าอย่างไรนี่คือคำเฉลยของหลวงปู่ แก้ว่า สิ้นอยากดูรู้ไม่หวัง ในเรื่องเห็นต่อไปหายรุงรัง ใจก็นั่งแท่นนิ่งทิ้งอะไร กินหนเดียวไม่เที่ยวกินก็คือการที่จิตเสพเสวยอารมณ์ใดๆแล้วไม่มีการคิดปรุงแต่งความหมายของอารมณ์นั้นๆให้เป็นอิทธารมณ์หรืออนิถารมณ์ ด้วยอำนาจของตัณหาและอวิชชา การรู้อารมณ์ของจิตนั้นให้เป็นไปในลักษณะของรู้สักว่ารู้ไม่มีสัญญามาลวงหลอกไม่มีตัณหามาชักจูงให้อยากรู้อยากเห็นต่อไปนานๆหรือไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นต่อไปอีกเลยกล่าวคือไม่คาดหวังต่ออิทธารมณ์และไม่กังวลกลัวต่ออนิถารมณ์ เมื่อสิ้นอยากคือตัณหา ไม่ว่าจะเป็นกามตัณหาภวตัณหาหรือวิภวตัณหา จิตก็รู้อารมณ์เพียงแค่สักว่ารู้เป็นการรู้โดยไม่คาดหมายในอารมณ์ต่อๆไป ให้เป็นพันธะผูกมัดใจ และเมื่อเป็นเช่นนี้ใจก็นั่งแท่นนิ่งทิ้งอาลัย ดังที่หลวงปู่ท่านกล่าวว่า สิ้นอยากดูรู้ไม่หวัง ในเรื่องเห็นต่อไปให้รุงรัง ใจก็นั่งแท่นนิ่งทิ้งอาลัย บุคคลผู้กำลังฝึกฝนกายคตาสติภาวนา จะต้องฝึกสติให้ปรากฏในความหมายของรู้สักว่ารู้อยู่เสมอ โดยไม่เผลอปล่อยใจให้ไปติดกับดักของสัญญาและสังขาร ธรรมารมณ์ที่เข้ามาสู่มโนทวาร ให้ใจได้เสพเสวยเป็นมโนวิญญาณ ต้องเป็นไปในครรลองการกินหนเดียวไม่เที่ยวกิน คือใจรู้ธรรมารมณ์ก็เพียงแค่สักว่ารู้ ไม่กำหนดหมายให้เป็นอารมณ์ที่ชอบหรือไม่ชอบความข้อนี้มีความหมายสำคัญยิ่งนักต่อผู้เจริญกายคตาสติภาวนา ทั้งนี้เพราะกระบวนการรู้สักว่ารู้ ในระยะของการฝึกเจริญกายคตาสติใหม่ๆ ดูเหมือนจะเป็นการบังคับกะเกณฑ์ให้จิตรู้ในวงเล็บสติ ทำหน้าที่รู้อารมณ์ โดยไม่ปล่อยให้จิตคิดปรุงแต่งอารมณ์ที่ถูกรู้ ในขั้นตอนของการฝึกฝนเช่นนี้ มีความยุ่งยากอยู่มิใช่น้อย ทั้งนี้เพราะเป็นความเคยชินที่เป็นไปโดยปกติว่า เมื่อรู้สิ่งใดก็ย่อมคิดค้นหาความหมายของสิ่งนั้น จนกลายเป็นอุปนิสัยอันเป็นไปในชีวิตปกติประจำวัน ความคิดนั้นมีบทบาทสำคัญมาก ในการรับรู้โลกภายนอก ทั้งนี้เพราะการปรากฏของโลกภายนอกนั้น มีเหตุปัจจัยในการเกิดปรากฏที่ต้องใช้ความคิดเข้าไปกำหนดหมาย แล้วเชื่อมโยงว่าอะไรสัมพันธ์กับอะไร ในความเป็นเหตุเป็นผลของกันและกัน นั่นคือ วิถีของการรับรู้โลกภายนอกที่เราคุ้นชินกันดีอยู่แล้ว แต่เมื่อมาสู่การภาวนา เพื่อรู้ความเป็นจริงอันเป็นไปภายในใจตนเอง วิถีแห่งการคิดจะไม่สามารถนำพาไปสู่การรู้แจ้งได้ เพราะความคิดทำได้เพียงแค่การจำแนกแยกแยะ และการเชื่อมโยงด้วยเหตุผลที่กำหนดขึ้นจากการคิด กายคตาสติภาวนา คือ วิถีแห่งการรู้แจ้งความเป็นจริง อันเป็นไปภายในใจตนเองโดยไม่คิดปรุงแต่ง ความเป็นไปภายในใจตนเองนี้ เป็นรหัสนัย คือเป็นความลับเฉพาะบุคคลที่กำหนดรหัสนั้นขึ้นมา เหมือนดังที่เจ้าของบัตร ATM กำหนดเลข6ตัว ให้เป็นรหัสบัตรของตน เพื่อป้องกันมิให้ผู้อื่นนำบัตรของตนไปใช้กดเอาเงินสดจากตู้ ATM ได้ เราแต่ละคนต่างสร้างความเป็นจริงขึ้นมาภายในใจตนเอง เหมือนดั่งสร้างเลข6ตัว ขึ้นมาเป็นรหัสประจำบัตร ATM แล้วเมื่อเวลาผ่านไปนานเข้า เรากลับหลงลืมความเป็นจริงที่เราสร้างขึ้นมา เหมือนดังว่าหลงลืมเลขรหัสของบัตร ATM แล้วเราจะไปถามใครได้ เพราะเราเป็นผู้สร้างความเป็นจริงนั้นขึ้นมาเอง การกลับมาสู่การประจักษ์แจ้งความเป็นจริงภายในใจตนเอง ไม่สามารถจะเป็นไปได้ด้วยการคิดเชิงเหตุผล เหมือนดังที่คิดเกี่ยวกับโลกภายนอก แต่ต้องมารู้สึกตัวถึงความเป็นจริงอันเป็นไปในขณะปัจจุบันภายใน ในเนื้อในตัวของตนเอง สติ คือหนทางแห่งการประจักษ์แจ้งความเป็นจริงในตนเอง ผู้บำเพ็ญกายคตาสติภาวนา คือผู้ที่ถอยออกมาจากวิถีแห่งการคิด มาสู่วิถีแห่งการรู้สึกตัว ในวงเล็บสติ ถึงความเป็นจริงอันแผ่ไปภายในรูปนามหรือเบญจขันธ์ รู้สักว่ารู้ รู้ซื่อๆ รู้เพียงแค่รู้ เหล่านี้เป็นคำภาษาไทยที่ใช้เพื่อสื่อความหมายของคำว่าสติในมคธภาษา สติอันเป็นภายในกาย บวกกับใจของตนนั่นแหละ คือกายคตาสติภาวนา ผู้เจริญกายคตาสติภาวนาได้แล้ว จะเข้าถึงความหมายของถ้อยคำที่หลวงปู่กล่าวไว้ อย่าได้พยายามคิดหาความหมายจากถ้อยคำ แต่จงเจริญสติให้เป็นไปในกายบวกใจตน แล้วจะอย่างเห็นความหมายที่หลวงปู่กล่าว ซึ่งปรากฏอยู่ภายในใจตนเอง และเมื่อใจไม่ตกอยู่ในโมหะภูมิ ที่มีอวิชชาและตัณหา เป็นตัวกำหนดความหมายของสภาวธรรม ในวงเล็บธรรมรมณ์ที่จิตเสพเสวยแล้ว ใจก็จะเป็นอิสระนั่งแท่นนิ่งทิ้งอาลัย ดังที่หลวงปู่กล่าวไว้